อันนี้สวยงามเลยพี่น้องเลยแต่ว่ากินบ่ได้เลย มีหนามพร้อมเลยนี่ สิเด็ดเอาไป ฝากโอมาสักหน่อยนึงเนาะจ้ะ เต็มต้นเรื่องค่ะจากสวยงามอีดีจ้ะพี่น้อง งามนะพี่น้อง มันจะมีสีสีแดงกับสีส้มสีเหลืองนี่แหละจ้ะ งามพี่น้อง เสียงรถแล่นบึนวันบึนวันอยู่จ้ะ เห็นบ่ พี่น้อง เก็บมาฝากพี่น้องนะจ๊ะ เหลือง งามบ่พี่น้อง แอนมาเข้าป่าสองฟังทางนี่ละจ้ะ งามค่ะมึงรถมาหาเห็ดเลยพี่น้อง มึงหมูอ้วนพามา ข้ามสะพานนะจ้ะ คือป่าสนนะจ๊ะพี่น้อง เอาวิว สวยๆมาฝากพี่น้องนะจ๊ะ ไม่มัน คลิปคือเชียงวันหอยเธอ นี่สามดอกพี่น้อง ดอกหนึ่งแก่คักแล้ว นี่เจ้าของแล้ว เห็ดเสียนพระเนาะจ้ะพี่น้อง มีหน่อยโพดมือแอนบ่เอาเนาะจ้ะปล่อยนางไว้เชื่ออยู่นี่แหละ ดอกแหลกแหกหมานพี่น้อง เพิ่งขาแดง แอนเห็นไว้อีกแล้วหมองนึง สิพาไปเบิ่ง พี่น้อง แอนเก็บมาร่วมกันไว้มัน มันสิได้บ่ ได้เลยจ้ะ เปลี่ยนกระตาใหม่มาได้อพี่น้อง จะมันเห็ดอย่างพี่น้อง บักหลายหนึ่งพี่น้องกำลังแตก นี่ยังเห็ดกัน เห็ดขอนแต่มันมันเห็ดขอนสนนะพี่น้อง พี่น้องแนวทางแนวดัก ดักเบิ่งสัตว์นะจ๊ะ มันบักใหญ่เด้อพี่น้องอันนี้ พี่น้อง เห็ดขอนสนจ้ะ พุ่นมันยังคุณพี่น้อง สิได้เห็ดขอนสนนี่บ่มื้อนี่พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดอันเดียวได้นี่จ้ะ แม่แอนจีไทยเบิ่งรอบเบิ่งสักคนนะจ้ะ มีคนมาตัด มีคนมาเก็บอยู่เด้อพี่น้อง อืม มีคนเก็บไปกินอยู่จ้ะ เนี่ยพี่น้องมันจนขึ้นล่าแหละ เนี่ย เที่ยว ปาดเอาเฉพาะ ดอกมันอ่อนนะจ๊ะพี่น้อง เอาแต่ตีออกอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ยพุ่นล่ะปีนาฟ้าไม่พอกันเด้อในก่อนนี่ เนี่ยพี่น้อง แต่อันเดียวด้วยจ้ะ ปลาเอาแต่ดอกมันนะจ้ะ ตัวตะจีมันนะพี่น้อง พุ่นมันอีหยังพุ่นพี่น้อง เงาเกิดเติดขึ้นพุ่น คอยละสะอ่อนหลายพี่น้องมาบ่ทันเนี่ย แต่ดอกแข็งๆงามๆเลย เนี่ย แม่นเบิดพี่น้องฟังผลขึ้นล่าแล้ว งามคัก งามแน่ คอม อืมอ้วนคน พี่น้องจะเห็นบ่แม่นหยังพุ่นจ้ะ นี่มันคือเห็ดเกือกม้าเนาะจ้ะ พี่พี่น้อง แอนเชียให้เบิ่ง ที่จ้ะดอกใหม่ๆอ่อนๆ เกือกม้าเนาะจ้ะ เอาเห็ดต่างๆมาให้ชมเนาะจ้ะ มันขึ้นน้ำต่อใหม่พี่น้องเพีย ขอบพระคุณทุกการรับชมและการติดตามเนาะจ้ะ ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอเนาะจ้ะมื้อนี้แอนกับหมูอ้วนก็มาเลาะป่าเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยหมานจ้ะมื้อนี้ก็เลยเก็บภาพเห็ดต่างๆนานาชนิดเนาะจ้ะที่ฝั่งเยอรมันมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆยังรักและก็ให้กำลังใจเพื่อนๆเสมอเนาะจ้ะคนที่มาเองก็ไปหาเหมือนเดิมเนาะจ้ะ
แม่นเบิดนี่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
แม่ไก่ มาจนว่ามันเน่าเลยพี่น้อง มาไม่ทันเลยจ้า อ้อมอยู่นี่แม่นเบิด อันนี้คอนสนพิษเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอนสน พิษนะ คู่เหมือนนะ บ่ทันนะพี่น้องเอ้ยให้คอนสน เงาเบิดแล้วพี่น้อง คอนสน ชนิดกินได้ด้วยเนาะจ้ะเงาเบิดละ เรามาช้าไป เงาเบิดแล้วพี่น้องมันเนี่ยพอ อืมงานเบิด แต่ละกอ มันถือผลพี่น้อง สรุปแล้ววันนี้ก็เหมือนได้มาเลาะป่าเนาะจ้ะเดินชมป่าแล้วก็เอาเห็ดต่างๆนานาหลากหลายสายพันธุ์ทั้งกินได้และกินไม่ได้เนาะจ้ะ มาช้าเกินไปเนาะจ้ะ ก็เก็บบรรยากาศในป่าสวยๆของฝั่งเยอรมันมาฝากเนาะจ้ะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบพระคุณ ทุกๆการรับชมและการติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอให้คลิปดังๆปังๆนะจ๊ะตื่นมาคลิปพลิกชีวิตนะจ๊ะ สู้ๆยังไปด้วยกันอยู่นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและตลอดไปนะคะ ยังเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเสมอเนาะจ๊ะ คนที่เพื่อนๆ ทุกๆคนที่มาเนาะจ๊ะแอนก็ไปซ่าเนี่ยเด้อจ้ะ ไปเร็วแล้วก็หลุดเนาะจ้ะ ไปช้าได้พระเล่มงานเนาะจ้ะขอบพระคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย